หงส์ร่วมแย่งแทร็ฟฟอร์ดถ้าปล่อยเคเลเฮอร์นะ ขอคุยอนาคตกับสล็อตหน่อยจะได้ไหมลูกหมียันชัดต้องการขึ้นเป็นมือหนึ่งของหงส์แดงลิเวอร์พูล อะไรยังไงสื่อดังอัปเดตอนาคตของสตาร์ลิเวอร์พูลท่ามกลางข่าวพัวพันกับบาร์เซโลนา เวลเองเรียกดาวรุ่งหงส์ประเดิมชุดใหญ่ในครั้งนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการนี้ทางด้านของสโมสรลิเวอร์พูลหมายตาเจมส์แทรฟฟอร์ดผู้รักษาประตูเบิร์นลีย์มาเป็นกำลังเสริมทัพในช่วงตลาดซัมเมอร์ 2024 หากว่างานนี้ไม่สามารถจะรั้งตัวเควิน เคริเฮอร์ไว้ต่อไปได้โดยการรายงานจากด้านของฟุตบอลอินไซเดอร์บอกว่าโกวัยเบญจเพสรายนี้กำลังแสดงผลงานไปมากถึง 26 นัดในช่วงซีซั่นนี้มี 5 คลีนชีตส่งสัญญาณแล้วว่าพร้อมขึ้นมือหนึ่งในครั้งนี้โดยทีมที่ แสดงความสนใจก็คือ Nottingham Forest และก็ Celtic FC แต่ว่าทางด้านของเจ้าป่าภาษีดีกว่าเพราะว่ามีศักยภาพทางการเงินซึ่งกรณีเสียโกสัญชาติไอริชออกไปบวกสัญญาที่กำลังจะหมดลงของอาเดรียนซันมิเกลโดยทีมหงแดงก็ไม่เซ็นจอมดึบชาวสเปนิชรายนี้เพิ่มเติมก็บีบพวกเขากระโจนเข้าตลาดในครั้งนี้เพิ่มเช่นเดียวกันนะโดยหนึ่งใน shortlist ที่ต้องการก็คือแทรฟฟอร์ดดีกรีทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ที่ถูกเรียกตัวก่อนหน้านี้ในการตัดชื่อส่งขึ้นทะเบียนแข่งขันยูโร 2024 ปัจจุบันอายุ 21 ปีเฝ้าเสามาแล้ว 28 เกมในทุกรายการในช่วงซีซั่นนี้ทำไป 2 คลีนชีตเสียไปมากถึง 62 ลูกโดยอุปสรรคสำคัญในการที่จะคว้าตัวก็คือสัญญาที่ยังคงเหลืออีกถึงมิถุนายนปี 2027 เพราะเพิ่งจะมาร่วมงานที่เทิร์ฟมัวร์เมื่อซัมเมอร์ที่แล้วโดยหนึ่งนอกจากทางด้านของแทรฟฟอร์ดแล้ว shortlist ของหงแดงอีกรายก็คือแอนโทนี พอตเตนสันผู้รักษาประตูซันเดอร์แลนด์ทีมระดับแชมเปี้ยนชิพอังกฤษในขณะนี้ อะไรยังไงเควิน เคริเฮอร์นายด่านประตูมือสองของลิเวอร์พูลเตรียมที่จะพูดคุยเรื่องของอนาคตของตนเองกับทางด้านของอาร์เน่ สล็อตโดยเจ้าตัวนี้ยอมรับนะว่าต้องการจะลงเฝ้าเสาอย่างสม่ำเสมอฐานะประตูมือหนึ่งในทีมแอนฟิลด์อย่างจริงจังโดยผู้รักษาประตูทีมชาติไอร์แลนด์ตกเป็นมือสองในทีมลิเวอร์พูลต่อจากทางด้านของอลิสซง เบ็คเกอร์มาโดยตลอดนะซึ่งเคเรเฮอร์เองก็เคยเกือบได้ย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วแต่ว่าทางด้านของเจเกนครอปเองยังเกลี้ยกล่อมให้อยู่ต่อไปได้สำเร็จในครั้งนี้อย่างไรก็ตามงานนี้ทางด้านของเคเรเฮอร์ในวัย 25 ปียืนยันแล้วว่าเขาต้องการจะลงเป็นตัวจริงอย่างสม่ำเสมอเพื่อยึดตำแหน่งมือหนึ่งทีมชาติไอร์แลนด์จึงเป็นเตรียมตัดสินใจเรื่องของอนาคตอีกครั้งโดยรอหารือกับทางด้านของอาร์เน่ สล็อตหลังเข้ามาคุมทีมลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการซึ่งเคเรเฮอร์เองก็พูดถึงโอกาสในการลงเล่นอย่างต่อเนื่องกับทางด้านของฝั่งลิเวอร์พูลในยุคของอาร์เน่ สล็อตบอกว่า คงจะดีไม่ใช่น้อยอยากจะให้เรื่องนั้นเกิดขึ้นที่ลิเวอร์พูลแต่ผมก็ไม่ได้โง่นะผมมีช่วงเวลาที่อัศจรรย์ใจมากมายที่ลิเวอร์พูลมันเป็นการเดินทางที่บ้าคลั่งสำหรับผมและก็เป็นสิ่งที่ผมรักอย่างยิ่งผมรักสโมสรผมรักแฟนๆและผมมีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้เล่นและก็ทีมงานไม่ว่าที่นี่จะเป็นลิเวอร์พูลหรือว่าที่อื่นก็ตามทีแต่ผมรู้สึกนะว่าก้าวต่อไปของผมก็คือการเป็นเบอร์หนึ่งผมไม่ได้บอกว่าผมกำลังกดดันเพื่อจะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์ที่แล้วแต่ผมพูดว่าดูสิผมต้องหาหนทางในการก้าวหน้าในอาชีพของผมซึ่งทางด้านของเจเกนคอฟตอบว่าหากเกิดอะไรกันขึ้นกับอารีเราอยากจะให้คุณอยู่ตรงนั้นจริงๆมันได้ผลดีที่สุดในฤดูกาลนี้เพราะผมลงเล่นไปแล้วมากถึง26เกมเราจะมีการหารือกันในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านั้นสโมสรยุ่งอยู่กับการเป็นผู้จัดการทีมลาออกไปและก็แต่งตั้งคนใหม่เมื่อทีมงานชุดใหม่มาถึงการเจรจาเหล่านั้นก็เกิดขึ้นผมภูมิใจกับฤดูกาลนี้ผมพิสูจน์ตนเองแล้วจริงๆนะผมชอบที่อยู่กับที่ลิเวอร์พูลและหวังว่าจะมีอะไรอีกมากมายที่นี่แต่ผมเองนั้นก็รู้สึกเหมือนว่าผมทำหน้าที่มือสองมาหลายปีแล้วความทะเยอทะยานในตอนนี้ก็คือการเป็นนะฮะมือหนึ่งผมพร้อมแล้วและก็สามารถเปลี่ยนไปได้เคเลเฮอร์อยู่ในทีมลิเวอร์พูลชุดแชมป์5รายการคือคาราบาวคัพลีกคัพ2สมัยแล้วก็เอฟเอคัพยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยูฟ่าซูเปอร์คัพอย่างละ1สมัยแต่ว่าตลอด5ปีที่ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เพิ่งจะได้มาเฝ้าเสาทุกรายการเพียงแค่47นัดช่วยทีมไม่เสียประตู15เกมในครั้งนี้ เบนจาคอบนักข่าวฟุตบอลชื่อดังเปิดเผยนะว่าลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษไม่มีความต้องการที่จะปล่อยตัวหลุยส์ ดิอาซปีกทีมชาติโคลอมเบียออกจากทางถิ่นแอนฟิลด์แม้นักเตะจะได้รับความสนใจอย่างมากจากด้านของบาร์เซโลนาในครั้งนี้ก็ตามทีนะซึ่งจาคอบได้กล่าวนะว่าลิเวอร์พูลต้องการจะเก็บหลุยส์ ดิอาซเอาไว้มันง่ายๆแค่นั้นนะครับดิอาซยังคงมีสัญญาจนถึงปี 2027 และลิเวอร์พูลก็ไม่ได้มีแผนที่จะขายเขาออกไปในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้แม้ว่าจะมีข่าวเชื่อมโยงกับบาร์เซโลนาอยู่ก็ตามทีวันหนึ่งข้างหน้านี้ดิอาซเองอาจจะอยากไปเล่นที่สเปนอย่างทางด้านที่พ่อของเขาพูดต่อทางสาธารณะในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาแต่ก็นั่นนะครับเป็นเป้าหมายระยะยาวมากกว่าเขาไม่ได้ให้ข้อบ่งชี้ว่าอะไรเลยที่เขาต้องออกจากด้านของลิเวอร์พูลในตอนนี้และบาร์เซโลนาก็ไม่สามารถจะจ่ายเงินค่าตัวของเขาได้เนื่องจากว่าปัญหาทางการเงินตลอดช่วงที่ผ่านมาดาวเตะวัย18รายนี้ตกเป็นข่าวพัวพันกับเจ้าบุญทุ่มอย่างต่อเนื่องโดยการรายงานระบุเลยนะว่าบอร์ดบริหารหงแดงเองนั้นพร้อมที่จะปล่อยตัวออกไปเพื่อจะระดมทุนมาให้กับทางด้านของอาร์เน่ สล็อตโค้ชคนใหม่ชาวดัชนำไปสร้างทีมสำหรับลุยศึกในช่วงซีซั่นหน้าโดยนับตั้งแต่ย้ายมาจากทางด้านของ FC เปอร์โตเมื่อปี 2021 ดิอาซก็ถือว่าเป็นนักเตะ key man ของลิเวอร์พูลมาโดยตลอดนะโดยลงเล่นไปแล้วมากถึง 98 เกมซัดไปมากถึง 24 ประตูในครั้งนี้ เอาเรื่องยังไงทางด้านของบรูอิส คูมัสกองหน้าดาวรุ่งของลิเวอร์พูลนะฮะมีชื่อติดทีมชาติเวลส์ชุดใหญ่เป็นครั้งแรกแบบก้าวกระโดดทั้งที่จะเพิ่งประเดิมทีมชาติชุด 21 ปีในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี่เองโดยโรเบิร์ตเพจนะฮะผู้จัดการทีมชาติเวลส์ต้องเผชิญกับปัญหาขาดแคลนนักเตะหลายต่อหลายคนทั้งบาดเจ็บและก็สภาพร่างกายไม่สมบูรณ์แบบจึงตัดสินใจเรียกดาวรุ่งหลายคนเข้ามาหนึ่งในนั้นก็คือคูมัสเด็กปั้นของลิเวอร์พูล ซึ่งดาวรุ่งวัย 18 ปีที่เป็นลูกชายของเจสันคูมัสอดีตกองกลางทีมชาติเวลส์ถูกเรียกตัวติดทีมชาติชุดใหญ่แบบก้าวกระโดดเพราะเพิ่งติดทีมชาติชุด U19 ปีเมื่อปีที่แล้วลงเล่นไป 2 เกมยิงไป 1 ประตูและก็ในช่วงเดือนมีนาคมนี้ประเดิมทีมชาติชุด U21 ปีและก็ยิงประตูได้เช่นเดียวกันสำหรับคูมัสเนี่ยเข้ามาเป็นในศูนย์ฝึกเยาวชนของลิเวอร์พูลตั้งแต่อายุ 11 ขวบสามารถลงเล่นได้หลากหลายตำแหน่งทั้งกองหน้าปีกและก็กองกลางโดยช่วงซีซั่นที่ผ่านมาลงประเดิมทีมชุดใหญ่ของเจเกนครอฟได้อย่างสวยหรูด้วยการยิงประตูในเกม FA คัพแต่ก็ยังไม่ได้รับโอกาสในการลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกทั้งนี้เวลเองต้องขาดตัวหลักหลายคนสำหรับเกมอุ่นเครื่องเจอกับทางด้านของยิบรัลตาและก็สโลวาเกียไม่ว่าจะเป็นอารอนแรมเดลแฮร์รี่วิลสันเนโกวินเรียนเวนเฮเนซี่เดวิดบรูคที่บาดเจ็บทั้งหมดในครั้งนี้ อะไรยังไงเวนรูนี่ระบุว่าสตีเวนเจอราร์ดแฟรงค์แลมพาร์ดและก็พอลสโคเป็นที่โดดเด่นแบบเรียกว่าคนละด้านเลยนะ โดยรวมถึง 3 คนนี้ต่างก็เป็นนักเตะระดับโลกในสมัยที่ยังคงเล่นอยู่ในขณะนี้โดยเจอราร์ดแลมพาร์ดและสโคเนี่ยต่างก็เคยเล่นอยู่ในยุคเดียวกันรวมถึงผลงานได้อย่างทำได้อย่างยอดเยี่ยมซึ่งมันก็มักจะทำให้เกิดการเปรียบเทียบไปด้วยว่าใครที่เก่งกว่ากันระหว่าง 3 คนนี้รูนี่เปิดเผยได้ว่าพอลสโคสตีเวนเจอราร์ดและก็แฟรงค์แลมพาร์ดต่างก็มีสไตล์ที่แตกต่างกันถ้าพูดถึงความสามารถแบบรอบด้านนะสตีวีจีก็เป็นคนที่ทำได้ดีที่สุดเขาทำได้ทั้งช่วยเกมรับผ่านบอลวิ่งไล่เข้าสกัดและก็ทำประตูและลูกเซตพีซถ้าพูดถึงความสามารถแบบรอบด้านนั้นมันถือว่าเขาคนนี้เก่งที่สุดแล้ว โดยคาดมองกันเฉพาะเรื่องของการทำประตูก็ต้องบอกว่าแลมพาร์ดเก่งที่สุดบรรดาประตูที่เขาทำได้จากแดนกลางมันยอดเยี่ยมไปอย่างมากในด้านเทคนิคแล้วเขาเนี่ยไม่ถึงระดับเดียวกับด้านของสตีวี่หรือว่าสโคฟิซี่ก็จริงนะฮะแต่ในด้านการทำประตูจากแดนกลางนะมันไม่มีใครอีกแล้วที่ทำได้ดีกว่าเขาสำหรับรายของทางด้านของสโคซี่เขาเคยเป็นคนที่ปรับเกมการเล่นของตนเองได้สุดยอดตอนที่ยังเป็นดาวรุ่งเขาเล่นเป็นกองหน้าแต่จากนั้นก็เปลี่ยนไปรับบทบาทเป็นนักเตะหมายเลข10ตามด้วยการเป็นมิดฟิลด์ก่อนจะถอยลงมายืนต่ำเพื่อจะคอยบัญชาการเกมผมไม่คิดว่าอีก2คนจะกำหนดจังหวะการเล่นของเกมรับได้ดีเท่ากับเขาแล้วทั้งหมดต่างก็เป็นนักเตะระดับโลกกันทั้งสิ้นสตีวี่อาจจะเป็นหรือว่าอาจจะย้ายมาอยู่กับแมนยูและก็ยังสามารถเป็นนักเตะชั้นยอดได้รวมถึงผลงานให้ออกมาในระดับเดียวกับทางด้านของสโคก็ไหวนะแต่ผมไม่คิดว่าสโคจะทำแบบเดียวกับที่ทางด้านของสตีวี่จีเคยทำเอาไว้กับลิเวอร์พูลไหวอย่างแน่นอนในครั้งนี้ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันทุกๆครับ